ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าอันนี้เป็นของกรมทหารนะครับอของกรมทหาร ก็มี มาซ่อมสามตัวนะครับเป็นของ ยี่ห้อ Lucky Flame สองแล้วก็ฟูจิมารุตาภูเขาหนึ่งนะครับอาการก็คือว่าดูแล้วเเหมือนว่าไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับแล้วก็ ระบบต่างๆใช้งานไม่ได้นะครับ นะครับแข็งแข็งใช้งานไม่ได้ค้างนะครับให้เรา ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยน มันรั่ว พวกนี้นะครับทุกอย่างนะครับเราก็จะทำให้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับอย่างเช่น spark ไม่ติดและไฟล่อไม่มีหรือไฟออกมาเป็นเปลวสีส้มแล้วก็ทำให้ภาชนะดำมั่งหรือไฟอ่อนเลยนะครับก็ทุกอาการนะครับก็โทรมาปรึกษาแล้วก็มานัดซ่อมกันได้เลยนะครับที่ร้านตลาดไทแก๊สครับเรายินดีซ่อมให้ทุกอาการเลยนะครับนะครับเดี๋ยวเราก็ขั้นตอนเราก็จะทำทีละตัวละตัวแล้วก็จะทำคลิปหลังทำซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับขอบพระคุณนะครับอย่าลืมนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สมีปัญหาอย่าลืมร้านตลาดไทแก๊สนะครับ